เมื่อกี้มันตัวอะไรวะนั่นน่ะตัวอะไรแปลกๆเหมือนฮะใครน่ะ อย่ามองตามมัน อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันจะให้อะไรกู อย่าจะแกอยากได้อะไรแกก็บอกมาได้นะจะจับฉันได้ นี่ไอ้ผีปีศาจถ้าแกอยากได้อะไรแกก็บอกฉันแบบนี้สิแต่แกอย่าทำใจฉันอย่างนี้ เด็กวัยรุ่นได้หายศพสูญไปเราหาพวกเขาไม่เจอว่าเขาอยู่ที่ไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราทางตำรวจก็ไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหน จากผู้สร้างแอนิเมชันของ Slendrina ทุกคน และค่ายเกม Developer เกมที่สร้างจาก Slendrina และแกนี่ นอนจีเมเจอร์ภูมิใจนำเสนอ The House of SLENDRINA พากย์เสียงพากย์ไทยโดยนนจี1298 POV Half นำแสดงโดย เมื่อคุณอยากรู้เรื่องอีกต่อนะก็คุณต้องไปดูคลิปเจ้าของของผู้สร้างนะครับ ก็ตามที่เราเคยบอกว่าในเรื่องนี้ถูกสร้างจากเกมที่มีการวาดใน Developer และเกมนี้สร้างมาจากที่เรื่องจริงและอื่นๆนะครับ นี่แหละคือเรื่องของคุณ ที่คุณก็ได้ดูไป ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากสปอยอีกนะ ก็ไม่เป็นไร คุณก็ดูได้อย่างตามปกติ